ต่อไปเป็นรายงานการประชุมตั้งบริษัท ซึ่งเป็นการประชุมที่ ต้องมีผู้เข้าร่วมการประชุมตามวาระนะครับ ซึ่ง มีการประชุมจริงๆไหมต้องมานั่งรวมกันทั้ง3คนไหม อันนี้แล้วแต่พวกท่านนะครับ ว่าพวกท่านจะทำอย่างไรนะครับ แล้วก็ผมมีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังนะครับ ผมได้ให้ท่าน กรรมการบริษัทหนึ่งให้ท่านไปจดทะเบียนเอง เพราะท่านบอกว่าท่านอยากจะทำแบบ low cost นะครับ ทนายเตรียมเอกสารให้ก็พอนะครับ ผมก็เตรียมเอกสารให้แล้วก็ให้ท่านไปเองนะครับ ข้างล่างตรงนี้ครับ ผมเขียนว่า 11 นาฬิกานะครับผมก็คนซื่อเนาะก็ทำตามเอกสาร แต่ท่านกรรมการตื่นเช้าครับไปถึงกรมพัฒนาธุรกิจการค้าตั้งแต่ 9 โมง 10 โมงก็ถึงคิวท่านแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ถามว่า ท่านกรรมการ ท่านไม่เข้าร่วมประชุมเหรอ <laughs> ประชุมอะไร ก็บอกว่าก็นี่ไงนี่ 11 โมงเนี่ยเขายังประชุมไม่เสร็จเลยทำไมท่านถึงมายื่นเรื่องแล้วนะครับ ท่านเจ้าหน้าที่ที่ DBD ไม่รู้เจ้าหน้าที่เขาเคร่งครัด หรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะครับก็บอกว่า จะรอให้ถึง 11 โมงก่อนไหมอีกชั่วโมงหนึ่ง หรือ ไปแก้ให้ตัวนี้เป็น 9 โมงเช้านะครับ ท่านกรรมการผมก็บอกว่าเดี๋ยวแก้ก็ได้ครับแล้วก็ แก้อย่างไรเจ้าหน้าที่เขาชี้ไปที่เครื่องพิมพ์ดีดให้ ไปพิมพ์ดีดนะครับ ท่านกรรมการผมก็ <laughs> พิมพ์ดีดไม่เป็น ก็เห็นนักบัญชีอยู่แถวนั้น 2-3 คนก็ไปกระซิบกระซาบ จนน้องนักบัญชีเขาแก้ให้เป็น 10.00 น.ถึงได้จดทะเบียนนะครับ อันนี้แล้วแต่ท่านว่าท่านจะประชุมกันจริงหรือไม่ แต่รายละเอียดต้องมีตามนี้ให้ครบ ว่าประชุมเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ เนื้อหาตามนี้เลย เราลงตามนี้เลยว่า เราตกลงกันไว้ว่าอย่างไร ว่า ข้อที่ 1 รับรองบัญชีรายชื่อฐานะ และสำนักของผู้เข้าซื้อหุ้นพร้อมทั้งจำนวนหุ้นนะครับ ข้อที่ 2 ข้อบังคับ ข้อบังคับเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ถ้าไม่มี ให้ใช้ข้อความว่าใช้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เป็นข้อบังคับ หรือถ้าเราจะมีนะครับใช้ข้อบังคับที่ประธานเสนอซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูในคลิปต่อไป เดี๋ยวต่อไปนะครับข้อที่ 3 ค่าใช้จ่ายซึ่งเป็นการค่าใช้จ่ายในการจัดตั้งบริษัทนะครับ ใส่ 30,000 ลงไปเลยก็ได้นะครับ เรื่องหุ้นชำระค่าหุ้นครั้งแรกเท่าไหร่เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ใส่ไปตามความเป็นจริงนะครับนี่คือตัวอย่างของขั้นต่ำที่ทำมาให้ดู แล้วก็กรรมการมีกี่คน อำนาจของกรรมการอย่างไรผู้สอบบัญชีเป็นใคร ตรงนี้ถ้าไม่รู้อย่าใส่นางนกน้อยบินไกลนะครับ ไม่รู้โทรมาหาผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาชื่อของท่านผู้สอบบัญชีใส่ให้นะครับ ผมจะ บอกว่าท่านผู้สอบบัญชีเป็นใครแล้วก็ตัวเลข อันใบอนุญาตท่านคืออะไรนะครับ แต่อย่าใส่นางนกน้อยบินไกลนะ แล้วก็กำหนดสินจ้างปีละเท่าไหร่นั่นคือค่าสอบบัญชีแล้วก็ ปิดประชุมเวลาเท่าไหร่กี่โมงอย่างไรนะครับ แนะนำให้ใส่สัก 10 โมงนะครับ แล้วก็ลงลายมือชื่อรับรองสำเนาถูกต้องตัวนี้ เอกสารนี้ครบเราก็จะสามารถเตรียมเอกสารต่อไปได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเอกสารต่อไปคืออะไร